ไหว้พระครบทุกวัดแล้ว อย่าลืมไหว้เจ้าที่เจ้าทางในบ้านด้วยนะครับ เพราะบ้านคือจุดเริ่มต้นของพลังชีวิต ถ้าบ้านดี พลังดี ทุกอย่างก็ไหลลื่นตาม ของไหว้เรียบง่ายแต่ครบความหมาย ส้มห้าผล ไข่ต้มห้าลูก น้ำหนึ่งแก้ว เทียนหนึ่งเล่ม คำกล่าวไหว้ สั้นใช้ได้ทันที ข้าพเจ้า ชื่อ เจ้าของบ้าน หรือผู้อยู่อาศัยบ้านหลังนี้ ขอกราบบูชาและขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง หากข้าพเจ้าและคนในบ้านล่วงเกินด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งรู้และไม่รู้ ขอโปรดเมตตาอโหสิกรรม ขอให้บ้านหลังนี้ร่มเย็นเป็นสุข อุดมสมบูรณ์ เงินทองไม่ขาดมือ ขอให้สิ่งดีๆ เข้ามาแทนที่สิ่งไม่ดีทั้งปวงเทอญ
คนโบราณเชื่อว่า ถ้ามีต้นโพเงินโพทองวางไว้ที่โต๊ะพระ จะช่วยหนุนโชคลาภเรียกทรัพย์ให้บ้านอยู่เย็นเป็นสุข ต้นที่ผมใช้ฝากไว้ในคลิปถัดไปนะครับ